สบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาห่อขนมเพราะว่าสิเอาบุญบ้านบ้านสะเกดมื้ออื่นเนาะเขาเจ้าสิเอาบุญกลุ่มข้าวแล้วก็เลยมาห่อขนมมื้อนี้นะ เสร็จใบตองใบตองหลายๆเสร็จขี้ฝุ่นออกซะก่อน จั่งสิห่อ ข้าวต้มผัดนี่ข้าวต้มผัดคั่วแล้วเรียบร้อยคั่วใส่กะทิ กะทิมะพร้าวแล้วก็ใส่ในถั่วดำนำ ห่อนำกันเนาะมื้อนี้ห่อห่อขนมนำกัน เสร็จใบตองก่อน ใบตองก็ตากแห้งตากแดดไว้ให้เพิ่นเหี่ยวเพิ่นยุบ แล้วก็มาเช็ด ทำความสะอาดเนาะ เฮ็ดหลายเติบ ห่อไว้อั่น ต้อนรับแขกคน มาเล่นมากินมาเที่ยวเนาะ ภายในงาน มาเด้อพี่น้อง มาเล่นบุญบ้านสาวเกด หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเนาะที่เขาเจ้าอั่นเฮ็ดบุญกุมข้าวนี่ ก็สิมี มีรำวง มีเครื่องค้าขายหลายอันหลายแนวเนาะแม่ค้าขายเครื่องขายของเขาเจ้าก็มาลง วงอั่น วงสไลเดอร์ก็มาลงตั้งแต่เมื่อคืนนี่ สไลเดอร์เด็กน้อยเล่น งานใหญ่ได้ซะแต่เก่านะแต่ละปีที่เขาเจ้าอั่น จัดนะงานความหมายใหญ่คือแนวใดใหญ่คือว่าของค้าของขายหลาย แขกคนก็หลาย มาเด้อมาเด้อพี่น้อง เอิ้นเลยเด้อ เสร็จไปต่อ เดี๋ยวสิห่อ ห่อข้าวต้มผัดบ่แม่นขนมดอก ไปบัดนี้ ว้าว สิห่อสิงามอยู่บ่นี่ บ่ได้ทาน้ำมันก่อนบ่
บ่ได้ทาแหล้ว
งั้น
บ่ติดดอก
กะทิมะพร้าว อืม ห่อข้าวต้มผัดเขาก็ห่อแนวนี้แต่ว่าเนาะพี่น้อง ห่อบักใหญ่เลยกินห่อหนึ่งสองห่อก็อิ่ม อิงตามใบตองใบตองน้อยก็ห่อน้อยใบตองใหญ่ก็ห่อใหญ่ หอมกะทิแรง หอมกะทิมะพร้าว อืม แล้วอัน แล้วบุญบ้านเฮานี่บุญบ้านใดต่อ นาดูบ่นาดูแล้วเลยเนาะ
มันต้องค้ำที่สิบเจ็ด
เออ แล้วบุญบ้านสะเกดกับบุญบ้านนาคำต่อพี่น้อง
มันต้องทำ
มีแต่บุญต่อๆได้บัดนี้ พวกอันผู้เขาเจ้า สายตีเนาะ สามสิม่วน มันคือบ่อยากแจ้งโทรศัพท์นี่ ห่อบักใหญ่บักใหญ่เลย จังสิซ้ำหน้า
เขามาแผ่บุญเด้ออื่นบอก
บุญใช่
บุญนั่นละซาไปปื้อ ต้องเป็นจะเกาะและ
เหนียวขนาด มาข้าว มาข้าวเหนียว มาแล้วแล้วก็ไปคั่วใส่กะทิ ใส่แบบคั่วเอา ห่อข้าวต้มห่ออันขนมก็บ่งาม
บักคนหนึ่ง อันยังน้องเดี๋ยวมันกินเบิร์ดแล้วร้อยอันนี้นะโอ้
จุกคักอยู่ในถั่วนี่ สิ
อุ้ยแล่นแต่ข้าวเดียวใหม่เลย
ในถั่วนี่สุกคักอยู่
โอ้
โอ้ เสียงสังกะสี
โอ้ยปวดแขน เอ้ย เอาใหญ่แท้ โอ้ยคันหัว สาวหัวมันมันได้ซักอยู่บ่
ยังอีกอยู่หวดหนึ่งยังอีกอยู่หม้อหนึ่ง เป็น หม้อที่สอง มันก็ขัวแล้ว เฮ็ดหลายคัก
ติดเลยในวัน
สุกอยู่บ่ ตักกินตักกิน ไปนึ่งก่อนตัวนี้แล้วเลย นี่แล้วเลยอันนี้สิไปนึ่งก่อน ห่อใดส่ำใดหนึ่งส่ำนั้นเนาะ ถ้าลุ้นนำกันบัดเพิ่นสุกพี่น้องบัดนี้สิเป็นตาแซ่บบ่ นี่เอามานึ่งแล้วทุกคน เต็มหวดเลยซองหวด หวดนี่สุกแล้วหวดนี้นะเดี๋ยวเราสิเอาไปซีมเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ ต้องซีมก่อนเนาะ โอ้ยร้อนๆ ห่อบักใหญ่เลย ห่อหนึ่งก็อิ่ม ซ้ำนี่ก่อน ไป ไปซีมบัดนี้ สิแซ่บส่ำใด แกะเบิ่งแกะเบิ่งสิติดใบตองบ่หรือบ่ติด
มันก็บ่ติดแหล้ว
อืมปาดพอดีเนาะคันบัดบัดเพิ่นบ่บัดนี้บัดเพิ่นเย็นนั่นเด้มันยังร้อนอยู่
แล้ว เขาเฮ็ดบ่ได้แล้วปานนี้ จักเขาเฮ็ดแนวใด
ยังร้อนอยู่เราก็ต้องปะให้เพิ่นอย่าร้อน ซีมซีมอืมแซ่บ ทั้งหวานทั้งมัน มันแห้งอีหลีในถั่วก็หลายหลายบ่มีเผือกคันมีเผือกเอาเผือกใส่ อืมสรุปแล้วก็แซ่บ สรุปก็แซ่บเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อนจ้า สบายดี